สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มสวัสดีเจ้าของด้วยสำหรับแมวตัวนี้ก็เป็นแมวที่เป็นลูกของแม่แมวจร แม่แมวก็จร ลูกแมวก็จะจร ถ้าหากว่าไม่มีผู้รับอุปการะวันนี้ก็จะ มีเจ้าของที่ มีจิตเมตตาก็พาน้องมาตรวจสุขภาพเพื่อที่จะหาบ้านใหม่ ก็จะอายุประมาณกี่เดือนคะสำหรับน้องแมวสองตัวนี้
ก็เท่าที่ตรวจดูร่างกายแล้วก็ขนาดน้ำหนักตัวนะคะ ก็ยังอยู่ที่ 0.5 กิโลกรัมค่ะ คนนี้ก็จะมองว่าน้ำหนักเท่านี้อายุก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 เดือนนะคะ ซึ่งตัวยังเล็กอยู่มากๆ เลยทำการถ่ายพยาธิให้แล้วก็ตรวจร่างกายนะคะ เนื่องจากว่าการที่เราจะเริ่มฉีดวัคซีนให้เด็กๆเนี่ยควรจะอายุ 8 สัปดาห์ หรือว่ามีอายุ 2 เดือนขึ้นไป น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 0.8 ถึง 1 กิโลกรัมนะคะ เราก็จะมาเริ่ม ทำการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 นะคะ เนื่องด้วยถ้าเกิดว่าเราทำวัคซีนเร็วเกินไปค่ะ พวกเชื้อหัดหวัดแมวในวัคซีนเนี่ยอาจจะโน้มนำทำให้น้องมีภาวะเหมือน มีการติดเชื้อพวกไวรัสหัดแมวทำให้สมองการควบคุมส่วนการทรงตัวเสียไปได้นะคะ ก็จะกลายเป็นเหมือนแมวไม่ปกติหรือว่าผิดปกติไปนะคะ ก็เราสามารถทำช้าหน่อยได้นะคะ ตอนนี้ก็คือทำการถ่ายพยาธิลำไส้ได้นะคะ ส่วน ถ้าเกิดโตขึ้นอีกอายุอีก 2 สัปดาห์ หรือครบ 6 สัปดาห์ ก็สามารถเริ่มทำการ หยอดยาที่หลังคอนะคะ เพื่อป้องกันเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจไรขนไรใดหูได้ค่ะ วันนี้เราก็จะตรวจร่างกายก่อน แล้วก็จะเห็นว่า เส้นขนของเด็กๆเนี่ยค่ะ มีจุดขาวๆเหมือนพวกไข่เหาอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ทำการเก็บตัวอย่างดึงเส้นขนเพื่อไปส่องตรวจใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะวันนี้
ก็สำหรับแมว2ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้1ตัวเมีย1แล้วก็อายุประมาณ1เดือน ก็ทราบเพศแน่นอน แล้วก็สิ่งที่ทำก็เป็นตรวจสุขภาพองค์รวม แล้วก็ น่าจะทำการปรับตัวให้เข้ากับเจ้าของใหม่ หรือว่าคนที่รับเลี้ยง โดยปกติแมว ที่หลังหย่านมก็สามารถที่จะแยกย้ายกันไปเลี้ยงได้
ค่ะ
ซึ่งข้อดีของการรับแมวจรตั้งแต่เด็กไปเลี้ยงก็คือ 1 ฝึกง่าย 2 ไม่ต้องใช้เวลาปรับตัว หรือว่าฝืนใจกันมาก เพราะว่าถ้าหากว่าแมว จรเขายิ่งอายุมากในการฝึกที่จะคุ้นเคยกับเจ้าของใหม่ หรือว่ากับคนเลี้ยงนี่ก็จะยากไปตามอายุ
ใช่ค่ะ ซึ่ง น้องแมวเนี่ยจะมีช่วงระยะเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์นะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงอายุ 5 ถึงประมาณ 9 สัปดาห์ค่ะ ที่จะเป็นช่วงที่เราสามารถฝึกฝนทำให้เขาคุ้นเคยคุ้นชิน การเรียนรู้สังคมนะคะ การเข้าสังคม หากในช่วงตอนระยะเวลาตอนเด็กของเขานะคะ ได้รับการฝึกฝนที่เหมาะสม ไม่ได้เกิด เขาเรียกความทรงจำอันเลวร้าย เขาก็จะกลายเป็นน้องแมวที่น่ารักที่เชื่องขึ้นมาได้ค่ะ แต่หากว่า ได้รับการเลี้ยงที่ไม่ถูกต้องมีความรุนแรง หรือว่าการสอนที่ผิดไปค่ะ เขาก็อาจจะกลายเป็นแมวที่ดุร้ายเกรี้ยวกราดเข้าสังคมไม่เป็นได้เช่นกันนะคะ
สิ่งสำคัญสำหรับการเลี้ยงแมวจรหรือรับแมวที่ไม่มีวัคซีน มาตั้งแต่บรรพบุรุษอย่างเช่นตัวพ่อตัวแม่ก็แน่นอนถ้าเป็นแมวจรโอกาสการจะได้รับวัคซีนครบตามโปรแกรมก็น้อยมากๆซึ่ง สิ่งที่สำคัญก็คือ เวลาที่รับแมวจรเข้ามาก็แนะนำให้รับเข้ามาตั้งแต่อายุประมาณหย่านมก็ประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนแล้วก็นำมาตรวจสุขภาพฉีดวัคซีนตามโปรแกรมให้ครบแล้วก็ ทำความสะอาดป้องกันปรสิตภายนอกหยอดเห็บหมัดเท่านี้ก็จะได้แมวที่แบบมีสุขภาพดีแล้วก็ให้อาหารที่มีคุณภาพตามช่วงวัยก็จะทำให้แมวเราแข็งแรงได้เช่นกันไม่แพ้แมวที่เป็นแมว สายพันธุ์หรือว่าแมวที่เป็นแมวบีดออกมาโดยตั้งใจสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการตรวจสุขภาพแมวเด็กที่เราเก็บมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณ เจ้าของที่ให้เราดูแลนะคะสวัสดีค่ะ